ใครที่ชอบทานปลาดูคลิปนี้อีกหนึ่งเมนูบ้านๆที่เจ๊หมูอยากจะนำเสนอมากกับเมนูปลานึ่งแจ่วมะกอก บอกเลยเนื้อปลานุ่มเด้งกินคู่กับแจ่วมะกอกสูตรเด็ดถ้าพร้อมแล้วไปทำตามสูตรนี้ของเจ๊หมูกันได้เลย เริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบและส่วนผสมตามนี้เลยนะ นำตะไคร้ของเราที่เตรียมไว้มาทุบให้พอแตก จากนั้นหั่นครึ่งแบ่งไปได้หรอฝานเปลือกแครอทออกให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็หั่นครึ่ง และก็หั่นแบ่งให้เป็นแท่งๆตามเจ๊หมูเลยค่ะ จากนั้นค่ะผ่าครึ่งกะหล่ำปลี และก็หั่นแบ่งให้เป็นก้อนๆเลยเนาะ แล้วเราก็จะฝานมะนาวค่ะออกเป็นซีกๆ เพื่อเติมความเปรี้ยวของเรากัน ตามด้วยหอมแดงค่ะ หั่นเตรียมไว้ได้เลยนะ ในส่วนของปลานิลนั้นเจ๊หมูจะถอดเกล็ดแล้วก็ผ่าท้องเอาเครื่องในเนี่ยออกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดดีเลยนะ จากนั้นค่ะบางเฉียงทั้งสองด้านตามเจได้เลยค่ะ บางเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะ และก็นำปลาของเราที่บางไว้ค่ะมาบีบมะนาวลงไป และก็ทาให้ทั่วทั้งสองด้านเลยค่ะ กรดของน้ำมะนาวจะช่วยให้เนื้อปลาฟูขึ้นเนาะ ตามด้วยเกลือป่นทาตามไปได้เลยค่ะ ทาจนซึมเข้าไปในเนื้อปลาดีเลยเนาะ จากนั้นค่ะนำตะไคร้ที่ทุบแล้วก็หั่นครึ่งมาบีบ และก็บิดไปมา จากนั้นยัดใส่ท้องปลาได้เลยค่ะทุกคน กลิ่นหอมจากตะไคร้จะช่วยดับกลิ่นคาวปลาได้ดีเลยค่ะ เตรียมเสร็จแล้วยกไปพักไว้ก่อน จากนั้นตั้งกระทะใช้ไฟกลางค่อนอ่อน ใส่หอมแดง กระเทียม พริกจินดาแดง และก็เติมน้ำเปล่าเล็กน้อย จากนั้นคั่วไปมาจนมีกลิ่นหอมดีเลยเนาะ คั่วเสร็จแล้วไปเริ่มที่ขั้นตอนต่อไปกันได้หรอ วิธีการทำปลานึ่งก็ง่ายมากค่ะทุกคน ตั้งซึ้งต้มน้ำของเราให้พร้อม จากนั้นยกปลาของเราลงไปนึ่งได้เลยนะ ปิดฝานึ่งทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที นึ่งสุกดีแล้วให้ใส่ผักของเราค่ะ กวางตุ้ง เห็ดนางฟ้า กะหล่ำปี และก็แครอทลงไปนึ่งได้เลยค่ะ นึ่งทิ้งไว้ ห้า นาทีก็พอนะ วิธีการทำแจ่วมะกอกก็ง่ายมากเช่นกันเลยค่ะ ใส่วัตถุดิบที่คั่วไว้เมื่อสักครู่ลงไปในตามด้วยผงนัว จากนั้นโขลกส่วนผสมทั้งหมดให้เละเข้ากันดีเลยค่ะ ฉีกมะกอกป่าลงไป จากนั้นโขลกรวมกันอีกรอบนึงนะ โขลกได้ที่แล้วใส่น้ำปลา น้ำปลาร้า และก็บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวลงไป เสร็จแล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันดี และก็ยกตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตอนนี้ปลานึ่งของเจ๊หมูก็พร้อมได้ที่แล้วนะทุกคน เสร็จแล้วค่ะกับเมนูปลานึ่งแจ่วมะกอก อีกหนึ่งเมนูอาหารบ้านๆหอมเครื่องสมุนไพร เนื้อปลานุ่มเด้งทานคู่กับแจ่วมะกอกรสเด็ดบอกเลยว่าทั้งแซ่บทั้งนัวสุดๆ ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทาง inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ